ลัคนาพิจิกที่รักครับ มาถึงคิวของท่านแล้วนะครับ episode นี้เนี่ยผมจะเล่าตั้งแต่ตัวตนของท่าน ไปจนถึงเราจะไปเปิดตำราตามล่าว่าคู่แท้ของคนพิจิกเนี่ยจะตรงตามตำราหรือยังหากยังไม่ตรงเนี่ยไปหาให้ตรง ล้อเล่นก็ ไม่ต้องซีเรียสฟังเป็นเรื่องขำๆนะเราใช้หลักเกณฑ์ของโหราศาสตร์ไทยและภพปัตตนิเอามาอ่านนะยังไม่ได้อ่านดาวศุกร์ยังไม่ได้อ่านแบบอื่นๆมันมีวิธีการอ่านหลายแบบเนาะอันนี้เราใช้หลักเกณฑ์นี้เราเอามาเล่าบน ให้เป็นคอนเทนต์ที่เอามาเสพกันแล้วแบบสนุกสนานเฮฮานะอย่าไปซีเรียสนะทุกท่านนะ อย่างนี้10นาทีนี้จะเป็น10นาทีเต็มเลยสำหรับชาวพิจิก ผมจะค่อยๆแกะและแงะอย่างละเอียดดังนั้นฟังผมให้จบเริ่มต้นที่รู้จักตัวเองก่อน ว่าตัวเองเป็นนิสัยตามนี้หรือเปล่าถ้าไม่ตรงก็ค่อยเลื่อนสไลด์กลับไปไม่ต้องไปนั่งดูคลิปหลังๆนะ อย่างแรก ชาวพิจิกเนี่ย มีดาวประจำตัวเป็นดาวอังคารกล้าแข็งขยันท่านให้ทายอังคารท่านเอ๋ย ทีนี้เนี่ยก็คือ ดาวอังคารเนี่ย มักจะเป็นดาวที่เป็นสัญลักษณ์แห่งผู้ที่มีพลังสู้พลังชนพลังการเอาชนะฝังอยู่ในตัวเองมาตั้งแต่เกิด สิ่งที่สำคัญคือคนพิจิกเนี่ย ขัดแย้งในตัวเองตั้งแต่เกิดนะเพราะอะไรเพราะดาวประจำตัวของท่านคือดาวอังคารเนาะ และดาวอังคารนั้น อยู่ในเรือนตนุคือตัวตนและเรือนอริ คนพิจิกเลยมักจะมีนิสัยขัดแย้งกับตัวเอง สังเกตไหม เขาจะมีความย้อนแย้งอะในตัวเองค่อนข้างสูง แต่เป็นการย้อนแย้งแบบมีเหตุผลและมีตรรกะที่ลึกมากๆเพราะพิจิกเจ้าป่องอันน่ารักเนี่ยมองลึกมองขาด โดยเฉพาะมองคนเนี่ยพิจิกจะมองขาดมากๆเวลาเขาเกลียดใครเนี่ยเขาจะเอาคืนอย่างสาสม ลักษณะนิสัยของพิจิกก็คือเป็นคนอารมณ์ลึกคิดลึกรู้ลึกแต่ไม่พูดช่างสังเกตเข้าใจคนและกล้าแสดงออกแบบตรงๆแน่นอน เป็นคนที่รักจริงเกลียดจริงตัดจริงอันนี้คือชัดเจนมากๆเพราะดาวอังคารคือกล้าแข็งและขยัน เมื่อใดที่เขารู้สึกว่าเขาไม่ปลอดภัยตอนไหนเขาจะหันหน้าหันหลังสิเนาะหันหลังไปทันทีเลย เป็นคนที่คุมสถานการณ์เป็นคนที่ชอบคุมสถานการณ์ มองเป็นข้อเสียหรือข้อดีดี เป็นคนชอบควบคุมคนอื่นแต่ไม่พูด เพราะท่านเป็นนักกลยุทธ์ถูกไม่ถูก สมมุติว่านะท่านอยากให้ลูกท่านเนี่ย เรียนศิลปะ ท่านก็จะพาเขาไปเรียนรู้อย่างอื่นที่ทำให้เขาอยากจะเรียนศิลปะนี่คือการควบคุมแบบคนฉลาด นี่คือพิจิกเลย มีแรงขับชีวิตผลักดันชีวิตเนี่ย สูงมากๆความลับเนี่ย พิจิกจะเก็บไว้กับตัวเอง ความจริงเนี่ยพิจิกชอบ อะไรที่ผิวๆเนี่ย เขาจะรู้สึกว่าไม่อยากจะคุยด้วยมันเสียเวลา ถูกไม่ถูกสารภาพมา พิจิกจ๋า พวกคุณเนี่ยเกลียดที่สุดคืออะไรรู้ไหม สัญญาและไม่ทำ นัดและไม่ตรงเวลา พูดจาโกหก3อย่างนี้คือคำจำกัดความในสิ่งที่คุณเกลียดถูกไม่ถูกสารภาพมาเดี๋ยวนี้ นิสัยหลักๆนะกล้าชน มันไม่โวยวายหรอก ชอบจัดการหลังบ้าน มากกว่าเข้าไปตีกลางวง มีพลังทางเพศที่สูงมากๆมีแรงดึงดูดทางเพศที่ไม่ใช่เรื่องเซ็กนะคนละอย่างกัน ท่านเป็นพวกที่ถ้าไม่จริงใจท่านจะไม่คบ เสแสร้งมาเขาดูออกถูกไม่ถูก ถ้ารู้สึกว่าไม่ถูกต้อง ไม่ร่วมมือทันที เห็นคนเช่นนะสถานการณ์เห็นคนแซงคิวโอ้โหพิจิกนี่จะโกรธมากกว่าคนอื่นถ้าพูดถึงเรื่องตรงฉินเนี่ย นอกจากตุลแล้วพิจิกก็ติดอันดับในนั้นเหมือนกันแต่พิจิกจะไม่เหมือนตุลก็คือ ตุลเขาจะมีความประนีประนอมเนาะ พิจิกเนี่ย ใส่เลยครับ แซงคิวใช่ไหม หรือพูดจาเวลาไปกินข้าวพนักงานพูดจาไม่เข้าหู เดี๋ยวกันน้องมานี่ก่อนมาเคลียร์กันก่อน อย่างนี้นี่คือนิสัยของชาวพิจิก จุดขัดแย้งในตัวเองนะครับผม เป็นคนอยากรู้อยากเห็นมากๆแต่ใจอยากคีปคูลนิ่ง <laughs> บางทีก็อยากปล่อยให้คนอื่นคนรอบข้างเขาคิดเขาทำอะไรด้วยตนเองนะแต่ก็คืออยากแอบควบคุมเขาอยู่ นี่คือสิ่งที่เป็นในตัวท่านคือขัดแย้งเพราะว่ามีดาว3เป็นเจ้าเรือนตนุและเจ้าเรือนอริ2อย่าง ท่านลึกนะท่านแต่ท่านไม่ตื้น ภักดีมากนะครับผมรักใครรักจริงจริงจัง รู้ทันคน โดยเฉพาะคนโกหก ข้อเสียนะครับผม ท่านหึงลึก หวงลึก แต่ไม่พูด ชอบทดสอบความรักดูดิว่าเอนี่จะจริงจังกับฉันแค่ไหน เวลาโกรธใครเนี่ย ให้ดูว่าพิจิกเงียบหรือเปล่าถ้าท่านมีแฟนอยู่พิจิก ถ้าพิจิกเงียบนั่นแหละครับโกรธ ถึงเป็นคนกล้าแข็งก็ตามแต่เวลาโกรธเขาจะเงียบ ถูกไม่ถูกสังเกตดีๆนะ ท่านจะซีเรียสกับความว่าซื่อสัตย์ คำว่าครอบครัว คำว่าโกหกอย่างมาก เพราะท่านไม่เป็น ท่านไม่ทำอย่างนั้น และก็ใช้สิ่งนี้ไปควบคุมคนอื่นได้ด้วยเหมือนกัน หมดละเหลือเวลาอีก4 นาทีเราจะมาคุยกันเรื่องของคู่ของท่านบ้าง คู่ของท่านเนี่ย ปกติในจักรราศีคือวงกลมเนาะตนุคือตัวตนของท่านภพตรงกันข้าม เขาจะเรียกภพปัตตนิ ปัตตนิมีดาวไหนสถิตอยู่ในภพนั้น เราอ่านดาวนั้นก่อนแต่การไปอ่านดาวนั้นเนี่ยกลายเป็นว่า แต่ละคนมีดาวสถิตจะไม่เหมือนกันการดูคลิปนี้มันเป็นการดูเหมือนมหภาคองค์รวมอ่ะผมก็เลยต้องดูคนส่วนใหญ่ก่อนดังนั้นผมจะไปดูดาวเกษตรคืออ่านลึกเข้าไปกว่านั้นอีกนิดนึงดาวเกษตรในภพปัตตนิคือราศีพฤษภคือดาวศุกร์ ดาวศุกร์เนี่ยหมายถึงอะไร ลึกดุเข้มจริงจังนี่คือคนพิจิกก่อนนะคู่ของท่านเลยกลายเป็นที่ว่าละมุนละม่อมอบอุ่นมั่นคงจับต้องได้ใครเจอแล้วบ้างสารภาพมา พิจิกเนี่ยน้ำลึก บวกดาวอังคารที่กล้าแข่งขยันคู่ของท่านดินนิ่งบวกสุขคือสวยงาม ดังนั้นเลยชี้ชัดว่าคู่แท้ของคุณมักจะอ่อนโยนนิ่งและสุภาพ รักสบายรักความมั่นคงไม่ชอบดราม่าไม่ชอบอะไร ชัดๆง่ายๆอ่ะ ใส่ใจเรื่องการกินอยู่เสื้อผ้าความสวยความงามในตัวเองใส่ใจเรื่องลุคเป็นสำคัญคือลุคดีหน้าตาดีไม่ดีไม่รู้แต่ลุคดี คู่ของคุณมักจะเป็นคนมีความให้ความสุขอยู่ในตัว ไม่เร่งรีบไม่เร็วค่อยๆทำแต่ตรงกันข้ามกับพิจิกนะตรงเนี้ย ภาพรวมก็คือสายละมุนนะ แต่จะไม่ค่อยง้อใครนะคู่ของคุณนะ ข้อดีก่อน ถ้าได้คู่แบบนี้แล้วเนี่ยจะทำให้พิจิกใจเย็นลง ไม่พูดเยอะ แต่เขาจะสร้างพื้นที่ปลอดภัยให้พิจิกอยู่ นะ อยู่ด้วยกันแล้วเนี่ย จะมีข้อเสียคือคู่ของคุณมักจะดื้อเงียบ เวลาเขา คุณบอกอะไรพิจิกคุณก็อยากจะควบคุมเขาอะนะคุณบอกอะไรเขาจะฟังหมดนะ แต่ทำไม่ทำเนี่ยเป็นอีกเรื่องถ้าเขาไม่เชื่อเขาจะไม่ทำเลยนี่คือดื้อเงียบซึ่งเหมาะสมกันนะ คู่ของคุณเนี่ยที่เป็นวันศุกร์เนี่ยจะไม่เล่นเกมอารมณ์ ถ้าพิจิกจะทดสอบจิตใจเขาเนี่ยเขาจะถอยออกมา แต่เขาก็จะไม่พูดไม่จาผงผางเหมือนท่านนะพิจิกนะ ทีนี้ไปดูดาวศุกร์จะบอกถึงลักษณะรูปร่างหน้าตาได้ระดับหนึ่ง โครงหน้าจะหวานกลมได้รูปผิวเนียนผิวละเอียดผิวดีโทนผิวออกเป็นในทางสุขภาพดีรูปร่างแน่นอิ่มสมบูรณ์แต่ไม่ใช่ผอมแห้งไม่ใช่อ้วน อาจจะหมดเวลาแล้วผมต้องรีบพูดหน่อยแต่งตัวดีเนียบ นะ สุขุมนุ่มลึกและอมยิ้มเก่งโอ้10 นาทีไม่พอสำหรับพิจิก ก็จะประมาณนี้ทีนี้ผมบอกคู่ก่อนพิจิกที่เกิดวันอังคาร มักจะได้คู่วันศุกร์ ซึ่งดีใครที่เกิดพิจิกวันอังคารแล้วเกิดคู่เกิด วันศุกร์ บอกมาหน่อยเพราะดาวคู่มิตรคือ อาทิตย์เป็นมิตรกับครูอาทิตย์เป็นมิตรกับศุกร์ เป็นมิตรกับพฤหัส อาทิตย์เป็นมิตรกับครูจันทร์โฉมตรูพุธนงยาวศุกร์ปากหวานอังคารรับเอาราหูกับเสาร์เป็นมิตรต่อกันนี่คือดาวคู่มิตรส่วนดาวคู่ศัตรูก็คือ อาทิตย์ผิดกับอังคาร พุธอันธพาลพิพาทราหู ศุกร์กับเสาร์เป็นเสี้ยนศัตรู จันทร์กับครูเป็นอริต่อกัน ชาวพิจิกฟังถึงตรงนี้แล้ว อย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์และแชร์ ว่าตรงหรือไม่ตรงเรามานั่งแบบ คุยกันดีกว่าอ่ะตัดไปแล้ว